สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไร่ชาวนา และผู้มีใจรักในแทรกเตอร์ วันนี้ขอนำเสนอรถแทรกเตอร์มือสองสภาพน้องๆป้ายแดง แต่ราคาคนรู้ใจ ถ้าใครได้ไปนี่คุ้มยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะคะ นี่คือรถแทรกเตอร์ New Holland ที ที สองจุดห้าศูนย์ และ ที ที สามจุดห้าศูนย์ มีทั้งดุมแดงและดุมเหลืองแข็งแรงทนทาน ขับแล้วสาวๆยังต้องหันมอง หรือซื้อไปแล้วเพื่อนบ้านเห็นต้องร้อง เฮ้ย เอ็งไปขุดทองที่ไหนมา ตัวถังแน่นปึ๊ก ล้อยางใหญ่เท่าหัวใจคนซื้อ ดอกยางลึกพร้อมลุยทุกสภาพถนน เครื่องยนต์เดิมๆ เกียร์ลื่นปื๊ด เข้าเกียร์ง่าย อุปกรณ์เสริมพร้อมผานไถ ใบมีดมีครบใช้งานได้ทันที เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ โอ้โห เสียงเพราะจับใจ นี่ถ้าร้องเพลงได้นะ จะให้เป็นนักร้องลูกทุ่งไปเลย
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสา
รถแทรกเตอร์ทั้งสามคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท หากลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากทดลองขับ สามารถเข้ามาได้ที่อวยชัยแทรกเตอร์ พี เอ็ม เค สาขาเลิงนกทานะคะ หรือสนใจแทรกเตอร์มือหนึ่ง สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่อวยชัยแทรกเตอร์ พี เอ็ม เค ทั้งสามสาขาได้เลยนะคะ